Channel V Thailand Vcovery by สยามเซ็นเตอร์ and สยามดิสคัฟเวอรี่
สวัสดีค่ะ อยู่กับ วี เจ Bell ในรายการ Recovery by Siam Center and Siam Discovery เกาะติดทุกชีวิต ทุกเทรนด์ฮิต ทุกไลฟ์สไตล์ ที่จะมาอัปเดตทุกความทันสมัยและกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นที่สยาม Discovery สยาม Center และ Paradise Park ค่ะ และตอนนี้นะคะเบลก็อยู่ที่หน้าโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษ Enconcept ค่ะ ที่อยู่ชั้น หก สยาม Discovery ข้างๆ V-Spot ของพวกเรานี่เองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเขาก็กำลังมีโครงการการแข่งขันทักษะทางภาษาอังกฤษค่ะ นั่นก็คือ Enconcept E-Mania Tournament นะคะ ซึ่งจัดเป็นปีที่ สาม แล้วด้วย แล้ววันนี้นะคะเบลจะพาไปพูดคุยกับน้องคนที่เป็นแชมป์ถึง สอง สมัยเลยค่ะ จะเป็นยังไงเนี่ยติดตามเบลไปชมกันเลยค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเบลก็อยู่กับน้องภูมิแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ก็อยากจะให้น้องภูมินะคะ พูดถึงประสบการณ์ของการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ
การแข่งขัน E-Mania นะครับ มี สาม ช่วงนะครับ ช่วงแรกเนี่ยเป็นช่วงคัดของรอบภูมิภาคนะครับทำข้อสอบแบบออนไลน์ครับ ก็คือมี สี่ ส่วน ส่วนแรกเนี่ยเป็นข้อสอบ Spelling Bee นะครับ เขาจะให้คำเป็นความหมายหนึ่งมา แล้วก็ให้เลือกว่าคำไหนเป็นคำที่สะกดถูกอะครับ ส่วนข้อสอบรอบที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่อง Friend and Foe ครับ คือจริงๆก็คือเป็นข้อสอบ synonym กับ antonym ครับ รอบที่ สาม เป็นรอบ word origin ครับ word origin ก็จะเป็นมีคำมาให้ แล้วก็ให้บอกที่มาว่าคำนั้นมาจากรากศัพท์ภาษาอะไร รอบที่ สี่ นี่จะเป็นรอบ world tour ครับเขาจะมีภาพสถานที่ที่เป็นเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวหลักๆของโลกครับเขาก็จะให้ชื่อแบบใกล้เคียงกันมา สี่ อัน เป็นเหมือนการเช็คความเข้าใจศัพท์ของเราครับสี่รอบแรกนี้ก็เป็นเหมือนเล่นเกมสนุกๆอะครับ
ค่ะแล้วแบบนี้ในรอบที่สองเนี่ยน้องภูมิได้ทำอะไรบ้างคะ
ครับรอบที่สองเนี่ยมีข้อสอบร้อยข้อครับ ข้อสอบยังเน้น reading ด้วย
โอเคค่ะ แล้วในช่วงสุดท้ายนี่เป็นยังไงบ้างคะ
มันจะมีmini camp ของ E-Mania ครับ E-Mania เขาก็จะแบบพาคนที่เป็น finalist ทั้งหมด สิบ คนนะครับ ก็คือทั้งภาค junior และ senior อย่างละ ห้า ครับ มาเก็บตัวกัน สอง วันครับที่ Enconcept ครับ
เราระหว่างเก็บตัวนี้ทำอะไรบ้างคะ
อ๋อ ก็มีการสอนพวกภาษาอังกฤษในระดับที่ลุ่มลึก ก็แบบมีพวก word origin อะไรพวกเนี้ยครับ แล้วก็แบบพวก vocab ยากๆ grammar อะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นความรู้ที่หาได้ยากกว่าการเรียนทั่วไปครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าที่ได้เข้า mini camp ของ E-Mania ครับ เพราะว่าได้ความรู้เยอะมาก
ค่ะสุดท้ายนะคะ พี่ก็อยากจะให้น้องภูมิเนี่ยพูดถึงความสำคัญของภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งเป็นส่วนช่วยสำคัญเลยเนาะที่ทำให้น้องภูมิเนี่ยติดในการ entrance ครั้งนี้ด้วย
ครับภาษาอังกฤษเนี่ยผมว่าเป็นวิชาที่สำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าเด็กไทยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ชอบภาษาอังกฤษ ชอบมองอังกฤษในมุมแย่ๆว่าแบบเป็นวิชาแบบยากท่องจำไม่สนุกอะไรครับ ถ้าเรามีความรู้ในด้านอังกฤษที่แม่นยำอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถดึงคะแนนได้สูงขึ้นได้ครับ เวลาเราไปสอบอะไรพวกนี้ครับ จริง ๆ ทุกอย่างครับ ถ้าคะแนนอังกฤษเราสูงอย่างเงี้ยครับ เราก็จะเป็นต่อในการแข่งนั้นๆครับ รวมทั้งเอนทานด้วย
ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องภูมิด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมีความสำคัญกับพวกเราทุกคนมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นภาษาสากลที่ใช้สื่อสารกันทั่วโลกเลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆคนนะคะก็ต้องขยันหมั่นฝึกฝนเรียนรู้จะได้นำไปต่อยอดได้ค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเบลมีข่าวประชาสัมพันธ์มาฝากค่ะ
ฟู้ดบาซาร์แหล่งรวมมหกรรมอาหาร take home สวรรค์ของนักชิม ชั้น จี ศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์คสวนสวรรค์ของการช้อปปิ้ง ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งกรุงเทพตะวันออก ยกขบวนความอร่อย หลากเส้นหลายเมนู ทั้งอาหารคาวหวานนานาชาติจานเด่นจากทุกมุมเมือง ให้เลือกลิ้มลองความอร่อยในงาน ครบเครื่องเรื่องเมนูเส้น ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมศกนี้ รวบรวมร้านอาหารเส้นดังๆสำหรับคนคลั่งไคล้ในเมนูอาหารเส้นหลากหลาย อาทิ สุกี้รวมมิตรรสเด็ด สปาเกตตี้รสต้นตำรับจากอิตาเลียน ยากิโซบะสไลด์ญี่ปุ่น ก๋วยเตี๋ยวเส้นเหนียวนุ่มน้ำซุปเข้มข้น มีกรอบทรงเครื่อง พร้อมลองลิ้มความอร่อยกับขนมหวานไทยอย่างสลิ่มชาววัง ลอดช่องน้ำกะทิ และฝอยทองเจ้าอร่อยอีกด้วย อิ่มอร่อยกับเมนูเส้นจานพิเศษณฟู้ดบาซาร์ชั้น จี Paradise Park ถนนศรีนครินทร์ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ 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 และ ดับเบิลยู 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 ดอท พาราไดซ์พาร์ค ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
ค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณกับโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษ Enconcept มาก ๆ เลยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเทปหน้าห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าเบลจะพาเพื่อน ๆ ไปชมกับการแปลงโฉมใหม่ของสยามเซ็นเตอร์ค่ะ จะสวยหรือแปลกตาแค่ไหนเนี่ยอย่าลืมติดตามนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของเบลกับรายการ Recovery by Siam Center and Siam Discovery เกาะติดทุกชีวิตทุกเทรนด์ฮิตทุกไลฟ์สไตล์ออกอากาศทุกวันทาง V Sport ชั้น หก สยาม Discovery เวลา สิบโมงห้าสิบห้า และอีก ห้า นาที หกโมงเย็น วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ